สวัสดีครับวันนี้มีประเด็นมาให้ทุกท่าน ได้มา ลองคอมเมนต์ดูเนาะว่า แบบไหนดีนะท่านผู้ชม ก็คือ จะยกเลิกลอยกระทงดีไหมในเมืองไทย เพราะว่าเขาบอกว่าการใช้กระทงโฟมเนาะ โฟมเนี่ยมันอยู่มันลอยน้ำอยู่เนี่ยถ้าไม่มีการทำลายเนี่ย มันจะสามารถอยู่ได้เป็นไม่รู้กี่ปี หลายร้อยปีเนาะเพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นพลาสติกอะไรประมาณนี้ คล้ายๆว่ามันจะ ละลายช้าอะไรประมาณนี้ทำให้เกิด น้ำเสียเลยอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม ส่วนใบตองที่ กระทงที่ทำจากใบตองก็บอกว่าเป็น ถ้าอยู่ในน้ำนานๆแช่น้ำนานๆก็จะทำให้ เป็นน้ำเน่าเสียได้อะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนาะก็คือแต่ละอันแต่ละอย่างก็คือ อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทางสุดท้ายทางเลือกสุดท้ายที่มาไม่กี่ปีนี้ก็คือขนมปัง กระทงขนมปังซึ่งเป็นที่ฮือฮากันมาประมาณ ก็ดีเหมือนกันว่าพอเราทำเป็น กระทงขนมปังลงไปเนาะไปลอยน้ำอะไรประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะมีพวกปลาพวกอะไรมากินเนาะ มันก็มีปัญหาอีกก็คือบางที ถ้าเผื่อปลากินไม่หมดแล้ว ขนมปังที่เป็นกระทงมันจมลงไปในน้ำมันก็จะทำให้ เกิดออกซิเจนในน้ำต่ำ พอออกซิเจนในน้ำต่ำก็จะทำให้ สัตว์ต่างๆสัตว์เล็กสัตว์น้อยในแม่น้ำหรือว่าในน้ำตรงนั้นจะทำให้มัน เกิดอันตรายได้เลยประมาณนี้ ก็เลยมี ไม่แน่ใจหรือเปล่าว่า เห็นเขาบอกว่าปีนี้เขาจะงด ไม่มีลอยกระทงอะไรสักอย่างนี้แหละท่านผู้ชมแต่อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ ก็เลยอยากจะมาถามความเห็นทุกท่านว่าการที่เราประเทศไทยเนี่ยเราจะงดลอยกระทงไปเลยดีไหม หรือว่า ยังมีอยู่ ยังมีลอยกระทงอยู่แต่จัดเป็นบางที่สถานที่อะไรประมาณนี้หรือว่ายังไงดีเพราะว่า ข้างๆบ้านเขาก็อยากจะได้ลอยกระทงอยู่นะท่านผู้ชมเพราะยังไม่ถึงเวลาลอยกระทงเลยก็มีเพื่อนบ้านข้างๆบ้านก็เริ่มจะใส่ชุด ผ้าสบาย ลอยกระทงแล้วเนาะถ้าสมมติว่าในกรณีที่ว่าประเทศไทยเลิกลอยกระทงไปแล้วเพื่อนข้างบ้านเขา ได้ทีพอดีเขาเคลมไปเลยทำไงท่านผู้ชม <laughs> เสียดายเหมือนกันเนาะ แต่ตามความคิดตาต้านี่น่าจะ ยกเลิกไม่ได้หรอกเพราะว่า อันนี้ความคิดเราเองนะถ้าใครมีความคิดแตกต่างก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคิดว่าเลิกไม่ได้หรอกเพราะว่า มันเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมานานและอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันเป็น ตัวสร้างรายได้ ให้ชาวต่างชาติก็มาเที่ยวในเมืองไทย ดึงดูดว่างั้นเถอะดึงดูดให้ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยเพื่อที่จะมาเที่ยว ลอยกระทงอะไรประมาณนี้ท่านผู้ชมเป่าเทียนเล่นไฟอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงที่ลอยกระทงมันก็ไม่ใช่ว่าลอยกระทงอย่างเดียวนะมันก็จะมีเป็นเหมือน จัดเป็นตลาดขายของขายอาหารการกินอะไรประมาณนี้ซึ่งต่างชาติเขานิยมชมชอบมากในจุดนี้ที่ว่าเป็นเหมือนสตรีทฟู้ดอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมเนาะนั่นแหละ แต่ความคิดตาต้าคิดว่า น่าจะยกเลิกไม่ได้หรอก แต่ก็มีบางท่านที่ ไม่เห็นด้วยก็ต่างจิตต่างใจเนาะก็คือคอมเมนต์มาได้ว่า อยากให้จัดต่อไหมหรือว่ายังไง เดี๋ยวมาดูคอมเมนต์กันหน่อยเนาะ คอมเมนต์แรกเขาบอกว่า งดเอาทุกสิ่งทุกอย่างลงน้ำ ควรรณรงค์กิจกรรมรักน้ำเป็นรูปธรรม อาจจะ จัดกิจกรรม ทางการสร้างสรรค์ แบบออนไลน์อะไรประมาณนี้เนาะ โดยคำนึง ถึงไม่ลอยในแม่น้ำอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เป็นความคิดของแต่ละบุคคลนะท่านผู้ชม อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ถ้าอยากจะลอยจริงๆก็ไปลอยในเขตอภัยทาน ที่เป็นแหล่งให้อาหารปลา อันนั้นก็คือจะมีปลาเยอะก็อาจจะแบบว่าพอเราเอาเป็น กระทงขนมปังอะไรประมาณนี้เนาะมันก็จะกินหมดเพราะว่าปลามันเยอะอะไรประมาณน่าจะประมาณนั้นเนาะ อีกท่านหนึ่งบอกว่า ปีที่แล้วก็ทำด้วยขนมปัง แผ่น เอาไปอบไม่ทันเลยเพราะว่า ไม่ทันจมน้ำเลยปลาก็กินหมดแล้ว <laughs> อันนั้นน่าจะเป็นแหล่งที่แบบว่าเป็นสะพานใหญ่ๆที่มีปลาเยอะๆเนาะก็จะแย่งกันกินก็อันนั้นก็จะไม่มีมลพิษเพราะว่ามันหมด แต่บางขนมบางอันที่แบบว่า ช่วงนั้นช่วงบางที่อาจจะเป็นแบบว่าปลามันไม่ชุกชุมอย่างนี้เนาะ แต่กระทงเยอะอะไรประมาณนี้ถ้าเผื่อกระทงขนมปังมันร่วงลงไปในน้ำมันก็จะกลายเป็น ออกซิเจนหายไปเนาะ ออกซิเจนมันต่ำอะไรประมาณนี้ก็ ฟังได้หลายแง่หลายมุมเหมือนกัน อีกท่านหนึ่งบอกว่าลอยออนไลน์ดีกว่า <laughs> อะไรแต่ความคิดเนาะ อีกที่หนึ่งบอกว่า งดลอยทุกวัสดุค่ะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าจริงเหรอคะ ที่บ้านลอยขนมปังทุกปี ยังไม่ไปถึงไหนเลย ปลาฮุบกินหมดแล้ว <laughs> อีกท่านบอกว่า ถ้าจัดในอ่าง ก็แค่จัดในอ่างพอ หาสระเทียมมาทำดีกว่าค่ะ พออ่านมาถึงคำว่าสระเทียม ได้แนวคิดมาหนึ่ง คือตาต้าพาเที่ยวไปเจอวัดหนึ่งที่วัดนี้เขาไม่มีสระนะแต่เป็นวัดดังในกรุงเทพนี่แหละแต่วัดนี้ท่านไม่มีสระ พอถึงเวลาลอยกระทงท่านจะทำสระขึ้นมา เหมือนหาอะไรมากั้นสี่เหลี่ยมแล้วก็เอาอะไรมาปู ทำเป็นสระที่แบบว่าก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะท่านผู้ชมประมาณสัก1สนามวอลเลย์บอลอย่างเงี้ยหรือว่าเล็กกว่าก็ได้เขาก็จะเอาน้ำมาเทใส่แล้วก็ให้คน มาลอยกระทงตรงนั้นเพราะว่าวัดนี้ไม่มีสระน้ำ แต่พอ หลังจากลอยกระทงเสร็จเขาก็รื้อทิ้งไง มันก็เลยไม่มีอะไรหลงเหลือปลาก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเพราะว่ามันเป็นสระเทียมอันนี้ก็เป็นไอเดียอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือไม่ใช่สระธรรมชาติบ้างเถอะเป็นสระที่สร้างขึ้นมาเพื่อ ในงานนั้นงานเดียว พอหลังจากงานนั้นเสร็จเขาก็รื้อสระนั้นเพราะว่าเป็นสระเทียมไงไม่ใช่สระจริงๆประมาณนี้อันนี้ก็ไอเดียดีนะท่านผู้ชมก็สามารถจะลอยได้ท่านใดไปลอยเสร็จแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่วัดมาเก็บ มันก็จะทำให้มันไม่ลงแม่น้ำลำคลองอะไรประมาณนี้เนาะ อีกท่านหนึ่งบอกว่า ถ้ายกเลิกลอยกระทงก็เห็นด้วย ควรยกเลิกทิ้งขยะ มลพิษทางน้ำอะไรประมาณนี้บางท่านก็ รักน้ำเนาะก็คือไม่อยากให้ทิ้งอะไรลงไปในแม่น้ำอะไรประมาณนี้แต่ถ้าทำสระเทียมเหมือนที่พูดก็โอเคเพราะว่ามันไม่มีหลงเหลือ พอถึงเวลาตอนเช้ามาเขาก็เก็บทิ้งแล้ว เห็นบอกทุกปีว่าไม่ให้มีลอยกระทงสรุปก็ลอย กันฉ่ำเหมือนเดิม <laughs> มันก็ห้ามยากอยู่ท่านผู้ชมเพราะมันเป็นประเพณีที่ มันมีมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณแล้วเนาะคนเขาก็ทำมากันแบบนี้ ก็ห้ามยากอยู่บางท่านก็อาจจะ ไม่ชอบแต่บางท่านก็อาจจะชอบเลยประมาณนี้นะไหว้แม่น้ำคงคาเหมือนขอ อโหสิกรรมหรือขอพรขออะไรก็แล้วแต่แหละ ขอให้โชคดีเข้ามาอะไรประมาณนี้เนาะ งดลอยกระทงแต่จัดงานได้ไหมหาของกิน <laughs> อันนี้เน้นของกิน <laughs> ไม่ต้องจัดลอยกระทงแต่ทำเป็นสตรีทฟู้ดแล้วกัน เดินหาของกินอะไรประมาณนี้นะ เมื่อก่อนบอกใบตองทำให้น้ำเน่า ขนมปังนี่แหละตัวดี <laughs> จริงๆแล้วมันสิ่งต่างๆในโลกนี้มันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะท่านผู้ชมเนาะ อะไรมีอะไรบ้างอะที่มันดีแบบไม่มีไม่ดีเลยมันเป็นไปไม่ได้เหรียญยังมีสองด้านเลย มันมีดีก็ต้องมีไม่ดีใช่ไหมท่านผู้ชม บางท่านบอกว่าลอยออนไลน์เถอะ ลอยออนไลน์ <laughs> อีกท่านหนึ่งบอกว่า1 ปีมีครั้งเดียว กว่าจะถึง1 ปีปลาก็กินหมดแล้วล่ะ <laughs> มันไม่ถึง1 ปีหรอก2 วันก็หมดแล้ว <laughs> อันนี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะบอกว่า ลอยแบงค์พัน <laughs> หมดปัญหา ลดโลกร้อนทันที รับรองไม่เหลือซากแน่นอน <laughs> <laughs> อันนี้ไอเดียดี ใส่แบงค์พันลงไปรับรองไม่เหลือซาก <laughs> คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากท่านผู้ชมก็คือ อยากจะให้ทุกท่านลอง มาคุยดูซิว่า อยากจะให้มีจัดลอยกระทง ปีนี้อยากให้มีจัดลอยกระทงเหมือนเดิมหรือว่าไม่ให้มีจัดลอยกระทงดี ก็คอมเมนต์มาได้นะ ท่านใดที่มีความคิดแตกต่างจากตาต้าพาเที่ยวก็ลองคอมเมนต์มาให้ฟังได้นะ ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกท่านผู้ชม เราก็อยากรู้ว่าแต่ละท่านนะความคิดเป็นยังไงเนาะ เพราะคนแต่ละคนมันความคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เราจะเอาคนนี้เป็นความคิดใหญ่ไปก็ไม่ได้ คนนี้คิดใหญ่ไปไม่ได้ เพราะเราอยู่ในสังคมที่เป็นสังคมที่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนาะ เป็นประชาธิปไตยอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาต้าพาเที่ยวด้วยนะครับ พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ คิดถึงเหมือนเดิมนะ บ๊ายบาย